สวัสดีหลังสงกรานต์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Review
โอ้ ยไม่ไหว โอ้ย
ก็ว่าหายไปไหนมา
โอ้ยร้อนมากข้างนอกคือร้อนตับจะแตกร้อนเกินแบบร้อนสุดๆ
อืม จริง ประเทศไทยนี่คือที่สุดของความร้อนนะ บ้านเรามันสุดจริงๆนะส้ม
พี่พี่ยูคือมันร้อนจนไม่ไหวมันโอ้ยร้อนจนน่ากลัวพี่ยูแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนร้อนๆแบบนี้เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเนี่ยชอบมากเจริญเติบโตดีดีถ้าอาหารเราไม่สะอาดปนเปื้อนเชื้อโรคขึ้นมาถ้ากินเข้าไปนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะเราอาจจะท้องเสียท้องร่วงอาหารเป็นพิษถามหาแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม แล้วทางกรมอนามัยเขาก็ออกมาเตือนในเรื่องนี้พอดีเลยนะคะ กับหลักง่ายๆ ห้าถูกอาหารปลอดภัยห่างไกลโรคที่เราจะต้องจำให้ขึ้นใจในช่วงหน้าร้อนนี้เลยค่ะ เริ่มจากถูกแรกนะคะก็คือซื้อถูกที่ค่ะ เลือกสถานที่ขายที่น่าเชื่อถือ ดูสะอาดถูกสุขลักษณะนะคะ จะได้มั่นใจว่าอาหารที่เราจะรับประทานเข้าไปเนี่ยปลอดภัย หรือว่าถ้ามีการรับรองมาตรฐานจากหน่วยงานราชการอย่างเช่น มาตรฐานแซนของกรมอนามัยนะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ถูกที่สองนะคะคือล้างถูกวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารสดผักและผลไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนที่จะนำมาทำอาหารนะคะพวกเนื้อสัตว์เนี่ยล้างด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งจะช่วยลดกลิ่นคาวลงได้ค่ะ
ส่วนผักกับผลไม้นะคะ ก็สามารถล้างได้ สาม วิธีค่ะ เลือกที่คุณผู้ชมสะดวกได้เลยนะคะ วิธีแรกค่ะ เริ่มจากแช่ในน้ำก่อน สิบห้า นาที แล้วค่อยเปิดน้ำไหลผ่านค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้นะคะ ก็ควรที่จะถูตรงเปลือกด้วยนะคะ ส่วนผักที่เป็นใบก็คลี่ใบออกนะคะ แล้วก็ถูไปมาสัก สอง นาทีค่ะส่วนวิธีที่สองนะคะ ให้ใช้น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สี่ ลิตรค่ะ แช่ไว้ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ส่วนวิธีสุดท้ายนะคะ ให้ใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเช่นกันค่ะ
ถูกที่สามนะคะเราต้องปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะค่ะง่ายๆเลยคือต้องทำให้สุกโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ห้ามทานแบบสุกๆดิบๆเด็ดขาดเลยนะคะสังเกตคนทำอาหารด้วยนะคะว่าเขาต้องใส่ผ้ากันเปื้อนใส่หมวกคลุมผมตัดเล็บให้สั้นที่สำคัญเนี่ยต้องล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนและหลังทำอาหารค่ะไม่ใช้มือเปล่าเนี่ยหยิบจับอาหารโดยตรงเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนได้ค่ะ
ถูกที่สี่ค่ะ เก็บถูกต้อง พวกเนื้อสัตว์สดๆนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่นำมาทำอาหารทันที ก็ต้องเก็บเข้าตู้เย็นอุณหภูมิไม่เกิน ห้า องศาเซลเซียสไว้ก่อนค่ะ ถ้าทำสุกแล้วก็ให้ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด วางไว้ให้สูงจากพื้นอย่างน้อย หกสิบ เซนติเมตรค่ะ
อันนี้ง่ายๆพี่อยู่วางไว้บนโต๊ะนั่นแหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่ทานนะคะ ก็ให้เอาเข้าตู้เย็นไปก่อนได้เลยค่ะ
มาถึงถูกสุดท้ายค่ะ กินถูกหลักค่ะ ต้องยึดหลักกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารสุกๆดิบๆ เน้นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆร้อนๆ อาหารที่เก็บในตู้เย็นหรือทำไว้นานเกินสองชั่วโมงเนี่ย ต้องนำมาอุ่นให้เดือดก่อนทานทุกครั้งนะคะ
ก่อนทานอาหารรวมถึงหลังเข้าห้องน้ำต้องล้างมือด้วยน้ำและสบู่อย่างถูกวิธีนะคะ และถ้าทานอาหารร่วมกันอย่าลืมเลยนะคะ ใช้ช้อนกลางด้วยค่ะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีค่ะ
แถมอีกเรื่องนะพี่ยู
อืม
คือน้ำค่ะ จะน้ำดื่มหรือว่าน้ำแข็งเนี่ยต้องเลือกซื้อที่มีออ ยอหรือซื้อจากโรงงานที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะคะ
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำไปปรับใช้เพื่อดูแลสุขภาพในช่วงหน้าร้อนนี้กันนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาว Health Review สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้สุขภาพใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราไม่ไหวพี่ยูไปเหอะ ซื้อแอร์ค่ะ
ไปไหนซื้อค่ะ สามเครื่องค่ะ
แปดสิบตัว เนี่ยติดเรียงอย่างนี้เลยค่ะโอ้ย
เอาเงินไหนคะ
นั่นเงินพี่ยูไง ขอบคุณค่ะ